การไฟฟ้าฝ่ายผลิตแห่งประเทศไทยร่วมกับเมืองพัทยาและกรมทรัพยากรทางทะเลและชายฝั่งจัดกิจกรรมจัดวางฐานลงเกาะปะการังจากลูกถ้วยฉนวนไฟฟ้าครั้งที่ เก้า ประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ภายใต้โครงการบ้านปลาปะการังเทียมจากลูกถ้วยฉนวนไฟฟ้าของกฟผ.โดยมีนายเกียรติศักดิ์ศรีวงษ์ชัยรองปลัดเมืองพัทยาเป็นประธานในพิธีพร้อมด้วยนายธเนศมั่นน้อยผู้อำนวยการสำนักงานทรัพยากรทางทะเลและชายฝั่งที่สอง ทช.นายวิสิทธิ์ปฐมเจริญโรจน์ผู้อำนวยการฝ่ายปฏิบัติการภาคกลางกฟผ.หัวหน้าส่วนราชการในจังหวัดชลบุรีชมรมผู้ประกอบการการท่องเที่ยวดำน้ำแบบเดินใต้ทะเลนักดำน้ำอาสาสมัครผู้บริหารและผู้ปฏิบัติงานของทช.และกฟผ.เข้าร่วมกิจกรรมและลงเรือเพื่อนำฐานลงเกาะวางลงในทะเลณบริเวณเกาะล้านอำเภอบางละมุงจังหวัดชลบุรีการดำเนินโครงการบ้านปลากฟผ.กล่าวว่ากฟผ.ได้มีการดำเนินโครงการวางบ้านปลาปะการังเทียมจากลูกถ้วยฉนวนไฟฟ้ามาอย่างต่อเนื่องสอดคล้องกับยุทธศาสตร์ชาติในด้านการดูแลสิ่งแวดล้อมอย่างยั่งยืนของรัฐบาลและระบบเศรษฐกิจหมุนเวียนโดยเป็นการบริหารจัดการทรัพยากรให้มีประสิทธิภาพมากยิ่งขึ้นมีการหมุนเวียนของทรัพยากรหรือวัสดุนำกลับมาใช้ใหม่ให้เกิดประโยชน์สูงสุดซึ่งกฟผ.ให้ความสำคัญและกำหนดแนวทางในการดำเนินงานกิจกรรมในครั้งนี้กฟผ.ได้ส่งมอบฐานลงเกาะปะการังลูกถ้วยฉนวนไฟฟ้าให้แก่ทช.เมืองพัทยาและชมรมผู้ประกอบการ Sea Walker ตามลำดับรวมทั้งสิ้นจำนวนสามร้อยชุดครอบคลุมพื้นที่สองไร่แบ่งออกเป็นการนำไปวางบริเวณเกาะล้านจำนวนสองร้อยชุดและบริเวณเกาะสากจำนวนหนึ่งร้อยชุดเพื่อช่วยฟื้นฟูระบบนิเวศและทรัพยากรทางทะเลบนเกาะทั้งสองแห่งให้มีความอุดมสมบูรณ์สร้างแหล่งที่อยู่อาศัยและอนุบาลสัตว์น้ำทางทะเลรวมทั้งเป็นการส่งเสริมการท่องเที่ยวทางทะเลเชิงอนุรักษ์ต่อไป